ครับวันนี้ผมจะมารีวิวนะครับลู่วิ่งชนิดนี้มันจะไม่มี ไอ เสาขึ้นมาจับนะครับ แป้นหน้าปัดมันก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะครับ เขาจะมีรีโมทมาให้นะครับอันนี้ก็คือ รีโมทบังคับถือไปด้วยนะครับ เดี๋ยวลองเปิดเครื่องดู ครับพอเปิดเครื่องปุ๊บ มันก็จะเริ่มทำงานนะครับ เสียงก็จะ เงียบเงียบดีเหมือนกัน คราวนี้ถ้าเราอยากจะวิ่งไวเราก็เพิ่มความเร็วได้ ครับ มันก็จะเริ่มเพิ่มขึ้น เพิ่มความไวนะครับ3 กิโลเมตรต่อชั่วโมง อันนี้4 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะ ไม่รู้มันเพิ่มได้ถึงเท่าไหร่นะ เต็มที่6 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ที่มันจะเร็วได้นะ นี่นะจะมีนาฬิกาจับเวลาให้ด้วย เดี๋ยวผมจะลองเทสการวิ่งดูนะครับ โอเคตอนนี้ก็เร็วพอจะจุดความเร็วมันจะเริ่มลดลง ครับก็จะมาสรุปนะ ครับลู่วิ่งอันนี้ผมลองวิ่งครึ่งชั่วโมง ใช้ความเร็วที่ 5.20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ก็ แบบ ไม่ได้ปรับอย่างอื่นแล้วครับไม่ได้ใช้โหมด จริงๆน่าจะมีโหมด ออกกำลังกายอยู่ครับไอตัว M เนี่ยแต่ผมใช้ความเร็วคงที่ตลอด ข้อดีของมันนะก็คือ เล็กกระทัดรัดนะครับไม่ต้องประกอบมากไม่ต้องมีที่จับอะไรเงี้ย ครับ บางเบา นะครับ ก็ราคา พอได้ 3,000 กว่าบาท ครับ ถ้าใครจะมีติดบ้านไว้ก็ดีให้คนเฒ่าคนแก่วิ่ง เดิน ครับ ความเร็วทำได้สูงสุดก็คือ 6 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ก็ ครับ อันนี้มาถึงข้อเสียนะ ก็อย่างแรกเลยความเร็ว ถ้าเป็นรุ่นอื่น รุ่นใหญ่กว่านี้ก็ประมาณ 10 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ที่เขาทำได้นะ 10 12 อะไรเงี้ย ครับ ข้อเสียอีกทีนึงก็คือ ตัว ระยะ การวิ่ง มันสั้น ครับ มันเหมาะกับพวกผู้หญิงวิ่งนะ ถ้าผู้ชายวิ่งก้าวยาวๆเนี่ยมันจะไปโดนท้าย นะครับ ขาหลังจะไปโดนท้าย ขาหน้าก็จะก้าวไปจะชนนี่ ถึงเขาถึงทำความเร็วได้แค่ 6 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ถ้ามันเร็วกว่านี้ก็ก้าวยาวกว่านี้แน่นอน อาจจะ ไปเหยียบข้างหน้าหรือหลุดตรงนี้นะ ครับ แล้วก็ข้อเสียอีกทีหนึ่งก็คือเราต้องมี ที่วางโทรศัพท์หรือ รีโมทอยู่ใกล้ๆนะครับ เอาละ ให้คะแนน นะครับ ก็7 เต็ม 10แล้วกัน นะครับ ถ้ามันมี ลำโพง เชื่อมต่อฟังเพลงบลูทูธอะไรได้ ดังขึ้นมามันก็จะโอเคกว่านี้ นะครับ ส่วนเรื่องราคาอะไรมันโอเคอยู่ละ นะครับ เพื่อนๆสนใจก็ลองไปหา ซื้อเล่นดูนะครับ